สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เมื่อคืนแอดยังไม่ได้ดู rerun เลยนะคะ วันนี้ใครรอรอบบ่าย 2ไทยเหมือนแอดบ้าง อันแน่หรือว่าเมื่อคืนแบบใครดูมาแล้วบ้าง ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับแอดได้นะ คือแอดอยากรู้ว่าเขามีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับแสงเพิ่มขึ้นบ้างไหม ไอเวทีที่มันแบบ stage มันมืดๆอะค่ะ หรือแบบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเลย หรือว่ามีการเพิ่มเนื้อหาอะไรมาบ้างไหม เพราะว่าตัวแอดยังไม่ได้มีโอกาสดูไง แต่ว่าใครไม่ทันบ่าย 2วันนี้1ทุ่มไทยมีอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็ถ้าวันนี้พลาดไปเนี่ยก็ต้องอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดสรรเวลากันดีๆนะคะ ทีนี้กลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ ทางฝากฝั่งจีนกันบ้างดีกว่านะทุกคน กับโปรเจกต์นะคะ LISA Solo Fund Rising ค่ะ กองทุนสมทบเข้าโปรเจกต์โซโล่ของน้อง LISA เมื่อวานนี้เองนะคะ มีแม่จีนที่เขาแบบเล่น Twitter อ่ะเขาได้ออกมาบอกแฟนๆด้วยว่า ทุกคนลิลลี่ก็อย่ากังวลมากเกินไปนะคะ เกี่ยวกับการระดมทุนของ LISA โซโล่เพราะว่าการระดมทุนของเราเนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์ในการระดมทุนมามากในปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย57 นั้นค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่า 57 ก็จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ต่อการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้อง LISA อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่คือคำสัญญาของเราที่มีต่อ LISA ค่ะ โอ้โหพอเวลาได้ยินแบบนี้แล้วก็แบบอยากคลานเข่านะคะ ไปกราบบนตักความเป็นไทเฮาของคุณแม่ 57 มากๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะปฏิบัติการพยัคฆ์ร้าย 327 ก็เกิดขึ้น แม่จีนอันนี้เขาเล่นใหญ่มากนะคะทุกคน ถึงขนาดแบบจะทำวิดีโอออกมาโปรโมทกิจกรรมในครั้งนี้เลยนะ เหมือนแบบพยัคฆ์ร้าย 007 อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมแข่งระดมทุนกันระหว่างแฟนจีนแล้วก็ LISA บาร์ 57 ปะทะกับใครคะ ปะทะกับเหล่าลิลลี่รวมใจเป็นชื่อนี้ละกันนะคะ ซึ่งได้แก่ทีมลิลลี่ทีมไทย ลิลลี่อินเตอร์ แล้วก็ LISA เนชั่นค่ะ ก็ได้มีการเปิด Arena Battle กัน แข่งระดมทุนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ เวลานะคะ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง 5 ทุ่มไทย ซึ่งงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ทางฝากฝั่งแม่จีนเนี่ยเขาก็มั่นอกมั่นใจนะคะว่า LISA บาชนะในรายการนี้ไปอย่างแน่นอน ตำแหน่งไทเฮาเนี่ยต้องเป็นของแม่บาเท่านั้นนะ เป็นไงออกตัวแรงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทางแม่บาเขาไปดิวแบบพ่อ9ตึก 16 ตึกมาร่วมระดมทุนในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าไง ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแฟนไทยแฟนอินเตอร์ก็คงจะแบบ แล้วตูจะชนะไปวะเนี่ย เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะคะ โปรเจกต์นี้เนี่ยเหมือนแม่จีนเขาท้าชนกับแฟนๆน้อง LISA ทั่วโลกเลย เปิดแบบ arena แข่งกันเลยอย่างเป็นทางการว่าสรุปแล้วเนี่ยตำแหน่งไทเฮาจะเป็นของใคร เอาเป็นว่าแม่ไทยคนไหนไม่อยากให้น้อยหน้า ก็ขอเชิญชวนนะคะ ไปร่วมระดมทุนให้น้องกันได้นะคะ 12 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มไทย ยอดโอนระหว่างนี้ก็จะมาปะทะกันนะคะ แล้วก็ประกาศว่าผลฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะคะ ในช่วงตรุษจีนนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะคะ ว่าฝั่งไหนจะชนะในปฏิบัติการพยัคฆ์ร้าย 327 ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ